แก้กรรมแล้ว นิสัยจิตก็เปลี่ยนแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงเรามันอาการมันเป็นยังไง อันนี้ก็คนอยากจะ รู้ฟังไปแล้วก็ฟังซีรีส์แก้กรรมมาเยอะแยะแล้วหลายแง่หลายมุมแล้วนะคราวนี้ก็จะไปเป็นเรื่องของว่า มันทำงานยังไงกัน มัน ลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะไปลุ่มลึกตามลำดับนะลุ่มลึกตามลำดับเช่นอย่างที่ว่าในระดับแรกเนี่ยมันจะประมาณคลายทุกข์ซะก่อนนะคลายทุกข์เสร็จแล้วก็จะเริ่มปิดประตูนรกก็คือเริ่มวางความคิดที่ วางความคิดที่ไม่ดีที่ฟุ้งซ่านที่มันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะมันจะวาง แต่มันยังติดความดีอยู่นะนี่คือระดับโสดาบันกับระดับสกิทาคามี ส่วนระดับวางความดีนี่คือมันจะขึ้นไปเป็นระดับอนาคามีคือมันจะวางความดีคือต้องวางความดีไปด้วย แล้วก็ค่อยจะไปวางทั้งหมดคือถึงนิพพานเนี่ยคือมันจะไม่เกิดอีกมันจะวางทั้งความดีความชั่วในภาวะจิตหนึ่งหนึ่งนั่นแหละนะ มาจะลองเล่าให้ฟังหน่อยจะมีใครพอเข้าใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ละแต่ว่าจะเล่าให้ฟังเพื่อที่จะให้เกิดแรงบันดาลใจนะใจจะได้บันดาลแรงในการไปปฏิบัติ อันดับแรกคือการแก้กรรมเนี่ยหรือว่าการที่เราทำกรรมฐานเนี่ย จิตมันจะเปลี่ยนนิสัยจากตรงปกติแล้วเนี่ยมันผัสสะตาหูจมูกลิ้นเนี่ยพวกเราเนี่ยถ้าเราไม่ทำกรรมฐานเนี่ยคือเรายังไม่เห็นจิตทำงานเนี่ยเรายังไม่รู้หรอก ไม่รู้การเปลี่ยนแปลง ทำไปใหม่ๆเนี่ยระยะแรกๆเนี่ยปี2ปี3ปีแล้วแต่ละคนไปทำแล้วแต่ สภาวะจิตของแต่ละคนนะไปทำ แล้วคราวนี้ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าที่จะรู้ได้แน่ๆก็คือ มันจะคลายทุกข์ ทุกข์ที่เคยที่เราเคยเอ๊ะพอผ่านสารเรื่องนี้หรือว่าเรื่องแฟนไม่อยู่บ้านนานๆหรือว่าเรื่องไอ้ แฟนกลับบ้านไม่ตรงเวลาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าหากว่า ปกติแล้วคุณก็จะกุ้มกังวลใจอยู่กับเรื่องนี้นะว่าเอ๊ะมันจะไปมีคนใหม่หรือเปล่าอะไรต่างๆก็จะมี แต่เมื่อไหร่ที่คุณฝึก แก้กรรมเนี่ยหรือว่าฝึกกายคตาสติหรือว่าฝึกกรรมฐาน ทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆหรือว่าทำกรรมฐานบ่อยๆลมหายใจอะไรก็แล้วแต่ละมาฝึก อย่าง <laughs> ฝึก อย่างถูกวิธีเนี่ยนะ ฝึกได้พอสมควร มันจะเริ่มความกังวลในเรื่องนี้เนี่ยมันจะเริ่มลดลง มันจะผัสสะเหมือนเดิมแหละมันจะมีความผัสสะเหมือนเดิมมันจะลดลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตมันจะทิ้งความคิด เพราะว่าสิ่งที่คุณทำกรรมฐานเนี่ยมันจะวาง คือทำความรู้สึกกายปุ๊บนี่ปกติในจิตมันจะไปอยู่กับความคิดใช่ไหมแล้วมันจะวางจากความคิดมาอยู่ที่กาย แล้วมันจะวางจากความคิดมาอยู่ที่กายทำเรื่อยๆเรื่อยๆบ่อยๆนิสัยของจิตมันจะค่อยเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนจาก ทิ้งแล้วมาอยู่สังเกตว่าจิตของเราเนี่ยบางทีมันก็นึกอะไรขึ้นนึกนั่นนึกนี่นึกก็มันไปเรื่อยใช่ไหมอันนั้นคือมันไปตามกระแส เขาเรียกว่าวิบากของมันคือกรรมของมัน <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นมาก็จะไปตามนั้นมองเห็นอันนั้นมันก็นึกถึงอดีตหรือว่านึกถึงความจำเดิมว่าอาจจะว่ามองเห็นปากกาก็จะนึกถึงว่าได้ปากกานั้นปากกานี้มัน ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ คุณสามารถจะเห็นวิชาหนึ่งได้ คุณจะเห็นว่ามันคิดอะไร คุณจะเห็นว่ามันคิดอะไร คุณเห็นได้เองเลยนะมันสามารถเห็นได้เองแล้วคราวนี้ถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้ไปบ่อยๆมันเป็นนิสัยของมันคือมันจะทิ้งนะ มันเร็วมากจนเราไม่สามารถถ้าหากว่าเรายังดำเนินชีวิตอยู่ปกตินี่เราแทบจะไม่สามารถจะ รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของมัน แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความจริงใจนะต้องมีความจริงใจนะที่ จะลองที่จะทำอ่ะ ที่จะทำกรรมฐานดูเนี่ย สักระยะหนึ่งอ่ะสักระยะหนึ่งก็จะให้มันเกิดผลนี่คือควรต้องพอสมควรนะในการทำอาจจะแล้วแต่มันแล้วแต่พื้นฐานของจิตใจคืออย่างน้อยก็ศึกษาให้ความเข้าใจก่อนนะมันจะลุ่มลึกไปเป็นลำดับเหมือนกับน้ำทะเลอ่ะเหมือนกับน้ำทะเลเราไหลลงไปเรื่อยๆมันก็เราไปทะเลมันจะค่อยลำดับลงไปอันดับแรกมันจะคลายทุกข์ก่อนก็คือไอ้ทุกข์ที่เคย ผัสสะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะเคยโดนเมียด่าหรือว่าเคยโดนเจ้านายว่าอะไรเงี้ย ปกติก็จะโกรธ เรื่องอะไรรำคาญหรือว่าอะไรหนัก มันก็จะเริ่มคลายลง มันก็จะเริ่ม มันจะเริ่มคลายลงโดยจากการที่ มันไม่สนมันไม่ใช่มันไม่สนใจมันสนใจ มัน คือมันจะกลับมา <laughs> ที่กายหรือมันทิ้งความคิดเนี่ยน้อยลงมันทิ้งความกังวลเนี่ยอย่าง บ่อยขึ้น เพราะจิตของมันเนี่ยเราไม่สามารถจะไปบังคับมันได้บางคนบอกว่าจะไปทำวิธีนั้นวิธีนี้มันทำไม่ได้หรอกแต่วิธีที่ทำได้คือทำให้จิตมันมาอยู่ที่กายเพื่อจะให้มันทิ้งความคิดมา ฝึกให้มันทิ้งความคิดมาเหมือนเราก็ฝึกสัตว์ ฝึกพวกลิงพวกอะไรเนี่ยต้องทำบ่อยๆทำซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆมันถึงจะทำตามเราเหมือนหมาเหมือนกันเหมือนไอ้สุนัขมันไอ้ทั่วๆไปเนี่ยคือจิตมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ว่าจิตของคนเนี่ยมันมีข้อดีคือมันเขาเรียกว่า มันสามารถจะไปมันมีความกล้าหาญเนี่ย คือจิตของมนุษย์เนี่ยมันมีข้อดีกว่าเพื่อนอย่างอื่นมากก็คือมันมีสติมีความกล้าหาญ ก็คือมันมีความกล้าที่จะทิ้งแล้วก็มันมีสามารถปฏิบัติ คือสามารถปฏิบัติหรือว่าทำสิ่งใดได้โดยที่เรากำกับมันได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำให้มันมาทำอย่างนั้นได้หมดแต่ว่าเราสามารถฝึกมันได้นะ ฝึกจิตเนี่ยคือฝึกอย่างนี้นะแล้วคราวนี้จิตมันก็จะค่อยคลายก็คือค่อยทิ้งคือมันจะทิ้งความคิดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกให้มันทิ้งความคิดเนี่ยนะ อันนี้นะที่ หลวงพ่อเล่าให้มันระยะมันยาวไปหน่อยเนี่ยเนื่องจากว่าอยากจะให้เราเห็นภาพรวมของมันก่อนเดี๋ยววันหน้าก็จะลงลึกลงไปนะ ในการคลายทุกข์เนี่ยเรา เราแทบจะ ไม่เห็นคือไม่สามารถจะก็เรียกว่าสัมพิทา สัมพิทาคือรู้ไปเห็นตามขั้นตอนของมันอย่างเช่นสายปฏิจจสมุปบาทที่เราท่องอวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังเนี่ย คือเราจะไม่เห็นสิ่งนี้เลย ถ้าหากว่าเราไม่ถึงโสดาบัน นะคือเราจะต้องเห็นวิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสามเนี่ยแล้วคุณจะเห็นไอเนี่ยไอเข้าใจไอตัวไออวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณังเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไปท่องเพื่อจะให้มันเป็นความวิเศษวิโสแล้วก็ช่วยให้เรา พ้นทุกข์ มันก็ช่วยในระดับสร้างสมาธิในระดับหนึ่งแต่ว่าอันนั้นมันเป็นแค่เรื่องของคุณฝากความหวังไว้กับไอ้ความเชื่อ ฝากความหวังไว้กับความเชื่อว่าท่องไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณทำกรรมฐานเนี่ยถ้าคุณเห็นวิชาหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยคือเห็น เขาเรียกว่าบุพเพนุวาสานุญาณหรือว่าไอ้ความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเห็นแล้วมันจะเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจะไปเห็นวิชาสองคือจุตูปปาตญาณ เห็นแล้วก็จะ มันจะคลายคือมันจะทิ้งความคิดมันมาอยู่มันมาแล้วมันก็ไปเหมือนเดิมมันแหละไม่ใช่ว่ามันมาอยู่แล้วมันอยู่อันนั้นมันเป็นการเรียกว่ามันเป็น เหมือนกับ ไอ้ฌานอ่ะมันมาเกาะในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือจริงๆแล้วไอ้สัมมาเนี่ยมันไม่เกาะมันไม่ได้อยู่ทั้งสองฝ่ายคือไม่อยู่ด้วยอัตตากิลานุ อัตตาก็คืออัตตาไม่ได้อยู่ในกามะคือมันเป็นสัมมาคือมันไปไป มาแต่มันเร็วมาก นะ เพราะฉะนั้นในช่วงระดับคลายทุกข์หรือระดับโสดาบันเนี่ย เราแทบจะไม่เห็นภาพของมันอย่างชัดเจนนะในก่อนที่จะถึงโสดาบันนะโสดาบันนั้นปิดประตูนรกได้แล้วคือ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดีอารมณ์พวกนี้มันจะวาง มันรู้มันพอมันผัสสะปุ๊บมันแตะปุ๊บมันเห็นเลยมันวาง มันก็เห็นเขา ด่าเราปุ๊บเนี่ยมัน เข้ามาอยู่ในจิตมันก็ปรุงปุ๊บขึ้นมาให้รู้เลยว่าโอ้อันนี้มันไม่ดีมันของไม่ดีแล้วมันจะวางเลยอันนั้นมันจะปิดประตูนรกเนี่ยในระดับนี้คือระดับ โสดาบันนะคือทำบ่อยๆบ่อยๆจนเขาเรียกว่ามันเบาบางลงอ่ะ ภาษาบาลีก็บอกมันเบาบางลงก็ เขาเรียกว่าสกิทาคามีคือมันอยู่ในระดับปิดประตูนรกเนี่ย คือมันสามารถที่จะตอนที่มันคลายทุกข์เนี่ยมันค่อยคลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันลุ่มลึกลงไปเรื่อยๆคนต้องฝึก ทั้งคนที่ พอคนที่เห็นแล้วเนี่ยเห็นวิชาหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเห็นไปเรื่อยๆหรอกมันจะเห็นบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆถ้าเราฝึกต่อไปนะแต่เมื่อได้เห็นปุ๊บว่าอยากรู้แล้วก็ ไม่สนใจไปทำอย่างอื่นมันก็จะไม่ไปแต่มันกลับมาอยู่แต่ว่าจิตของคุณก็จะไม่สนใจไอ้ตัวที่มันจะเกิดขึ้นนี้นะจิตของคุณก็จะขึ้นมามันก็เปลี่ยนมันคือ มันแล้วแต่วาสนาคือไอ้ วาสนาเดิมของเราอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีวาสนาเราทำไม่ได้ไม่ใช่ คือมันมีเท่าไหร่มันก็มีของมันอยู่เท่านั้นแหละแต่ว่าปัญหาคือเรามีความเพียรมีความขยัน ที่จะฝึกมันไหมถ้าขยันมากฝึกมากก็เรียกว่าพระวิตาพระโหริกตาเนี่ยมันก็มาของมันได้มันมาของมันได้ ถ้าหากว่าใคร ฝึกเพื่อพอรู้มันก็ที่ว่าอยากลองดูอยากลองก็คือได้แค่ลองคือลองมันอยู่มันก็อยู่ในจิตนั่นแหละมันแต่มันได้ลองมันก็ขึ้นมามันก็นานๆมันมาครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครมุ่งมั่นที่จะทำเนี่ยมันจะขึ้นมาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นคุณจะเห็นมันจะช่วยกันก็ว่าสติไป สนับสนุนสมาธิสมาธิสนับสนุนปัญญาปัญญาสนับสนุนสติสติคือมันจะเป็นตัวที่เกื้อหนุนกันนะ ถ้าหากว่าใครฝึกสติแล้วมันก็จะไปหนุนสมาธิ สมาธิก็จะไปหนุนปัญญา มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเอื้อต่อกัน ปัญญาก็มาเอื้อสติปัญญาก็จะมาเอื้อสมาธิ เนี่ยมันจะเห็นของมันอย่างเงี้ยมันจะเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะมันจะเริ่มลุ่มลึกไปเรื่อยๆ เราจะต้องทำไป จนคือถ้าใครเห็นแล้วมันจะต่อไปเรื่อยๆถ้าใครยังไม่เห็นแล้ว ก็ยังจะเกิดความสงสัยอยู่แต่ว่าสิ่งที่คุณจะเห็นได้ชัวร์ชัดเจนคือถ้าคุณทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นทุกข์มันคลายในเรื่องเดียวกันที่มันเคยเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วคุณจะเห็นว่าจิตของคุณจะไม่ตอบสนองมากเท่ากับคราวที่แล้วคราวก่อนเพราะว่าจิตของคุณมันจะเริ่มรู้จักวางรู้จักวางอันนี้นะอันนี้คือตัวที่มันแก้กรรมที่จะเปลี่ยนนิสัยของจิตของคุณมาได้ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะเล่าให้ลงลึกลงไปว่า ลักษณะของมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าเอาอาการโดยรวมก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ย เราต้อง ทำกรรมฐานแล้วศึกษาทำคือทำความเข้าใจ ทำแล้วก็ไปทำด้วยความจริงใจที่เรา อยาก จะทำอยากจะคลายทุกข์จริงๆถ้าเราทำเพื่อทดลองเนี่ยมันก็จะเป็นความอยากที่ขึ้นมากั้นมันนะ <laughs> มันก็ จะช้าแต่ว่ามันได้ผลมันก็ได้ผลตามที่เราทำมาเลยเพราะว่ากฎแห่งกรรมเนี่ย มันยุติธรรมเสมอคุณทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากแต่ว่ามันมีของมันอยู่แล้ว อยู่ในจิตของเรามันมีของมันอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอยากบางทีเนี่ยเราอยากอย่างคนอยากจะทำดีอยากจะความดีเนี่ยมันวางความดีไม่ได้ระดับโสดาบันเนี่ยยังวางความดีไม่ได้นะ ยังชอบของไหนที่ชอบที่ดีที่อะไรก็ยังอยากจะได้อยากคือมันไปเป็นอัตตาต่อไป จนกว่ามันจะคลาย มันต้องใช้เวลา อยู่พอสมควรเหมือนกันแหละนะทั้งใช้ทั้งปัญญาทั้งเวลาคือเรียกว่าที่เคยเล่าให้ฟังว่าอินทรีย์ห้านั่นน่ะ มี ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาคือต้องอาศัยไอ้ตัวเนี้ยเพื่อที่จะทำให้จิตของเราเนี่ย มันเปลี่ยนนิสัย คือเราทำไปเพื่อให้มันเปลี่ยนนิสัยพอมันเปลี่ยนนิสัยแล้วมันถึงจะมาช่วยคลายทุกข์ คือจิตมันจะไม่ไป คือมันจะทิ้งออกมาดื้อๆของมันน่ะเขาเรียกว่าถ้าหากว่าเป็น ภาษาพระก็เรียกว่ามันเป็น เจโตวิมุตติ มันเป็นเตรียมมันไม่ใช่กลับมาแล้วบรรลุไปในทีเดียวทีใดอันนั้นถ้าใครมีวาสนาทำได้ขนาดนั้นนะที่หลายอาจารย์ที่พากันสอนว่ามันมีสามารถจะบรรลุธรรมได้ฉับพลันฉับพลันอะไรก็คุณทำได้ไหมล่ะถ้าคุณฟังแล้วคุณทำได้ก็ดีสินะมันถ้ามันทำได้จริง ได้จริงไม่ได้จริงก็ไม่มีใครรู้กับคุณหรอกเพราะว่าคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าคุณมีความเป็นมนุษย์อยู่ในชาตินี้แหละอายุเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แหละจะมาฟังหลวงพ่อเนี่ยมาถึงหลวงพ่อเนี่ย คุณเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่ในโลกนี้ที่จะแก้ไขจิตของคุณ ถ้าคุณแก้ไขจิตของคุณได้ คุณก็จะสามารถที่จะ ไปถึงรู้ถึงนิพพานได้ ถ้าคุณแก้ไขไม่ได้คุณก็ยังต้องงงเวียนอยู่ในไอ้สังสารวัฏนี้ แล้วไอ้สิ่งที่คุณปฏิบัติมาล่ะมันก็ยังอยู่ในจิตของคุณนี่แหละมันก็จะพาไปในภพต่อไปในชาติต่อไปของคุณว่าคุณจะไปเกิดเป็นอะไรถ้าคุณไปเกิดเป็นสุนัขอะไรมันก็ยัง ไปร่างกายของคุณคุณก็อัตภาพนั้นมันไม่สามารถที่จะมีสติมีสมาธิได้คุณก็ต้องรอให้ตายจากสุนัขแล้วไม่เป็นอย่างอื่นแล้วก็ไม่เป็นอย่างจนเกิดมาเป็นมนุษย์อีกอ่ะคุณถึงจะเอาตรงนั้นมาใช้ได้ <laughs> อย่างนี้นะเพราะฉะนั้น คนที่อยากจะไป คาดหวังหรือว่าเอาไปกับ ชาติหน้าเนี่ย ก็ต้อง ให้ข้อระวังไว้ว่า จิตของคุณเนี่ย มันจะไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ไหมอ่ะ มันเพียงพอไหมที่เกิดจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าหากว่าบางคนว่าโอ้เราต้องก่อนตายเราก็ต้องพุทโธพุทโธแล้วก็ตายโอ้โหตอนที่คุณจะตายเนี่ยมันไม่มีใครไปทำได้หรอกสติสมาธิอะไรคุณไม่เหลือแล้วนะมันไปตามกรรมหมดแล้วเพราะไม่มีสติไม่มีสมาธิอะไรที่มาเหลือลงเหลือให้กับคุณแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกกันตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่หรือยังมี ความรู้สึกเนี่ยหรือว่ายังสามารถที่ จะแก้ไขได้ ถ้าหากว่าเราตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นอะไรเรายังไม่รู้นะมันไม่มีใครหรอกที่จะสามารถจะไปวางจิตวางจิตได้นอกจากมันจะไปเรียกว่าไปตามกรรมของมันนั่นแหละ คือไปตามกรรมของมันที่จะเกิดขึ้นมาขณะนั้นอ่ะจิตสุดท้ายจะเป็นยังไงก็มันก็ไปตามมันแล้วพอเราไม่มีสติเพียงพอ